บาดาลยกต่อยกต่อเลย
เอาน้ำให้หลาน
ใช่โยกเลย
เป็นไงหนุ่มอาบน้ำสบายไหมเย็นไหม
เย็นวะเย็นวะ จอเลิกปะนี่
ตรงนี้น้ำมันไหลค่ะนี่10 กว่าเมตรก็ได้แล้ว
ถ้าจอเอาแพงมา
แล้วนี่อุปกรณ์เท่ากับบ่แพงเพราะจอมันหลาย2-3 พัน
2-3 พันนึงเหรอ
อุปกรณ์เราเอง
พวกไอ้พวก
เป็นที่อื่นก็หลักหมื่นเลย
พวกแซงพวกหยังนี่
เจาะอย่างเดียว
ไอ้ท่อเขาเอง เอาน้ำ
จ้า
อันนี้เขาไปเฮ็ดเองหรือเขาเฮ็ดให้
การเขาการพันเดียวนึง
ไอ้ข้างล่างเป็นโยกไอ้ขึ้นบังกัน
เป็นลูกสูบเป็นยัง
มันเป็นฝ้อยยุดนี่แหละค่ะเป็นคือฝ้อยสูบ
ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ
เฮ็ดตำหนัก ก็คือดึงน้ำขึ้นมาแล้วมากดดึงน้ำแล้วเอาพอมัน ลงน่ะลมมันจะดัน มันล้น
เขาจัดชุดให้เลย
อันนี้ยกลงเป็นเลิกบ่อน
ลงไปลึกไม่เท่าแป๊บเนี่ย
แป๊บนี่ลงไปอยู่สองช่วง8 เมตร
8 เมตรเองไม่ตัวเล็กเล็กดึงได้
เพราะอันตัวนี้ไหม
เล็กเล็กคือ6 เมตรค่ะ6 เมตร5 เมตรแล้วแต่ค่ะ มาเลย